กลับมากับเกม Valiant Force 2 นะฮะ จากการเปิด late ไปชั่วโมงครึ่งเนอะตามคาดว่ามันต้อง late นะ เรามาส่องตัวละครใหม่กันดีกว่าว่า มีตัวอะไรมาบ้าง summon เลย อ่ะ ชิสุ Valiant นะ ต้องเปิดเดี๋ยวเราปะตัว Valiant นะมี Step Up ฮะ อ๋อคิดว่า random ตัว R ที่เป็นธาตุเอ้ย random ตัวละครทุกตัวที่เป็นธาตุน้ำนะ Step Up ใช้เพชรธรรมดานะ ไม่ได้ใช้เชดเติมตังค์นะ ห้า step ด้วยกัน อืม ดูก่อนส่องก่อน เราจะเปิดห้า step เพื่อเอาตัว R ทำไม ถามจริง อันนี้คิดแล้วใช่ไหมเนี่ย คือ ไอ้กล่องแรกยังไม่เท่าไหร่นะ แต่กล่องหลังๆเนี่ยมันควรจะ การันตีอย่างน้อยเอา R ออกไปไหมล่ะ คืออะไรวะ ตู้ต่อมาเป็นตู้ banner ของนาเดียแล้วก็เลนเนาะ Step Up อีกตู้นึงเป็นตู้ของตัวเอมิเลีย ได้เพชรซื้อนะ อืม การันตี เอส อาร์ ครั้งที่สองการันตี เอส เอส อาร์ ครั้งที่สามการันตี เอส อาร์ หืม หรอ อ๋อ แต่ว่าได้เอมิเลียแน่ๆด้วย อืมอืมอืม เพชรซื้อนะใครใส่เติม มาดู ตู้รองกันก่อน เอมิเลียเหรอเอาไม่ เราไม่เติมอันนี้อยู่แล้วเนาะ มาดูตัวนาเดียกับตัว เลน เนอร์กันก่อน เอ๊ะมันดูตรงไหนนะ อ๋อ info เอ๊ะ มันอ๋อนี่ไงเจอละ ไปดูที่นาเดียกันก่อน นาเดียเป็นนักธนูธาตุไฟนะ skill ติดตัวเป็นท่า ยิงแล้วจะสร้างพื้นที่ทำให้ศัตรูอ่อนแอเนาะลดพลังการโจมตีแล้วก็ตรึงศัตรูไว้อยู่กับที่ด้วย แล้วก็สร้าง trauma ด้วย ขอบเขตค่อนข้างกว้างนะ อืมหนึ่งถึงสามช่องเท่ากับ skill ของตัวไอ้นี่สิ ตัวนักเวทอะ นักเวทตัวใหม่ ตัวไฟเหมือนกันนะฮะ ที่เคย เข้า banner มาผ่านที่แล้วชื่ออะไรนะนักเวท นี่นี่นี่ เซดด้า นี่ไงเหมือนกันเลย อ๋อ แต่เซดด้ามัน ลดพลังการป้องกันเวทเนาะ skill คล้ายๆกันเลย ต่อมา passive เป็นโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวขอเลเวลหนึ่งดีกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทำให้ศัตรูพลังโจมตีลดลง อันนี้ก็เฉยๆนะ มาดูตัวอาชีพกันบ้าง กลุ่ม Grand Ranger ก็จะสร้าง debuff เนาะ ทำให้ศัตรูพลังป้องกันลดลง แล้วก็ตี เป็นรูปเครื่องหมายบวก อืม เฉยๆ Marksman นี่ก็ดีหน่อย โจมตีเพิ่มระยะนะไปอีกสองขั้นเนาะ อ่า อันนี้ดี ใครที่ยังไม่มีธนูเนาะ ขาดตัวยิงระยะไกลๆอ่ะ ถือว่าใช้ได้ฮะสำหรับกลุ่มสาย sniper จริงๆเอา snipe โอ้ตัวนี้มันแค่สามช่องเนาะ ก็เป็นห้าช่อง ถ้าเกิดใช้ใช้ skill ตัวนี้แต่เอา passive ของตัว sniper เนาะ มาดู Archbishop Archbishop Heal นี่ Regeneration สร้าง Resistance เนาะ ท่าดีของ Archbishop คือท่านี้ มันสามารถล้าง buff ของศัตรูได้พวกสะท้อน เอ่อ ตายแล้วเกิด หรือว่า ตีแล้วไม่ยอมตาย <laughs> ที่เหลือ เอช พี หนึ่งอ่ะไอตัวนี้ล้างได้นะ แต่ว่า ได้แค่สอง debuff นะ ฉะนั้นถ้าศัตรู ทับกันหลายขั้นน่ะ ก็อาจจะล้างไม่หมดเนาะ แต่ก็ดีกว่าไม่ล้างเลย ก็ถือว่า กลางๆนะ ไม่ได้แย่นะ ตัวนี้นาเดีย แต่ว่าผม มีตัวอื่นอยู่แล้วอ่ะ ตัวภาคตัวไซเบล่าก็มี skill นี้เหมือนกันนะ อืม ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ยังไม่เปิด มาดูเลนเนอร์ เลนเนอร์นี่ตึงตัวตึง พี วี พี นะ เนื่องจาก skill นี้ ป้องกันระยะสี่ช่องนี่ก็คือครึ่ง map แล้วนะสี่ช่องอะ โคตรขี้โกงอันเนี้ย แถมตัวเองตัวมันเองสะท้อนการโจมตีต่างหาก เอ่อ สะท้อนน่าจะเปลี่ยนอาชีพ นี่พวกนี้นี่ นี่นี่ไอ้ไหนวะ อะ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  นี่นี่นี่อันนี้ skill โคตรขี้โกงเลยอันเนี้ย ถ้าใครยังไม่มีตัวโล่ดีๆ แนะนำเลยฮะ ถ้าใน พี วี พี ก็คือ <laughs> ถ้าไม่มีอะไรมาล้างมันได้ ก็คือมันสะท้อนจนตายทั้งทีมได้เลยนะ ฉะนั้น น่ากลัวมากค่ะ ทำงานคู่กับพวก healer ที่มันชุบชีวิตมี skill ตายแล้วฟื้นอ่ะ อันเนี้ยเจ๋งมากเลย ส่วนอันอื่นเหรอ อันอื่นเฉยๆนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ก็ดีอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้โจมตีไง อันนี้เหรอ อันนี้ไม่ไม่ดี <laughs> ไม่ดี เนี่ยมันดีแค่สายนี้แหละ สาย Vindicator ฮะ สายซ้ายสุดเนาะ ดี ตัว stat ก็ธรรมดานะ พื้นฐานของตัว healer เอ้ย ของตัว tanker นะ เน้น เอช พี เนาะ ไม่มีอะไร มาดูเอ่ออันนี้เหรออ่ะมาดู Valiant กันบ้างว่ามันพิเศษกว่าตัวอื่นตรงไหน พอจะมาได้นะชิสุนะ อันนี้เป็นผลโหวตของก่อนหน้านี้ที่เกมเขาปล่อยให้โหวตนะว่าอยากให้ Valiant ตัวไหนมาตัวแรกเนาะเขาบอกว่าคนโหวตชิสุเยอะสุดเนาะเป็น เป็น Shadow ธาตุแสงเนาะ ตีเวท ดูดูดู อ่ะ อ๋อเป็น Chain Strike โอเค strike ออกไปได้อีกสองครั้งเหรอ อืมอืมอืม ระยะหนึ่งเดินห้า เดินห้าเหรอ เอ Shadow ทั่วไปเดินเท่าไหร่ เอาดูก่อนนะอ่ะ อ๋อห้าอยู่แล้วโอเค ไม่มีอะไรเด่นนะในด้านของ skill ติดตัวแต่ว่า ค่าพลังโจมตีตรงเนี้ย ค่าพลัง เลือด เอช พี เนาะแล้วก็พลังป้องกันเหมือนจะเยอะกว่าชาวบ้านเขาไหม ห้าพันสอง สองพันหก คุณคุณว่ามันเยอะกว่านะ ดูสิใช่นี่ไง เอส เอส อาร์ ทั่วไปมันจะ สี่พันห้าร้อย สองพันสามร้อย นะ แต่ตัวนี้มัน ห้าพันสองร้อย สองพันหกร้อย แสดงว่าก็เยอะกว่าประมาณสามร้อย โอ้ ก็ยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าได้เปรียบกว่าแล้วกัน ที่ damage สามสิบ critical สิบนะ ขอเทียบหน่อยนะ อืมเท่ากันไม่มีอะไรเด่นนะ โอเค stat เพิ่มขึ้นมามากกว่าตัวปกตินิดหน่อยมาดูที่ Passive Skill กันบ้าง มีโอกาสเลเวลหนึ่งนะเลเวลหนึ่งมีโอกาส ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สร้าง debuff เนาะ Trigger all unit cross link unit to attack an enemy unit อืม Affix ห้าสิบ chance when this unit inflict a debuff อ๋อไม่ใช่ เมื่อ unit นี้สร้าง debuff ใส่ศัตรูเนาะมันจะทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในรัศมีลูกศรของ ที่ชี้ไปเนาะโจมตีศัตรูในระยะขอบที่กำหนดเนาะ The of the Miyabi inflict additional attack on the enemy within range deal และสร้าง damage เพิ่มเติมอีก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หรอ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคำว่าและสร้าง damage เพิ่มเติม คืออะไรเนาะหมายถึงว่าเพื่อนโจมตีแรงขึ้นหรือเราช่วยโจมตีอีก ต้องลองไปใช้ดูก่อนเนาะแต่ต้องหาตัวให้ได้ก่อนนะอันนี้ถือว่าดี อันนี้ดีสำหรับทีมที่ต้องการตีบ่อยๆเนาะ ถ้าไม่โดนโล่สะท้อนก็คือไม่ตาย <laughs> ท่านี้คือท่าชาร์จคือกระโดดไปหาใช่ไหม skill ติดตัวนะเป็น skill charge โจมตีด้วยนะสองร้อยสี่สิบ magic light damage เนาะอืมถือว่าแรงเลยนะ มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ stun ศัตรูแล้วก็ เดินพอเดินกระโดดไปแล้วเดินหนีได้อีกสามช่อง อืม มีประโยชน์หลายๆอย่างทั้งใน พี วี อี แล้วก็ พี วี พี นะ ถ้าเลเวลหนึ่งแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยังไงก็ต้องห้าดาวแหละเพื่อจะไปที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จำเป็นแหละ เพราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน้อยนะไม่เยอะหรอก อืมอืมมาดู job บ้างๆไปไหนไม่ได้บ้าง job พื้นฐานของ Thief เนาะตีหนึ่งช่องเนาะไม่มีอะไรเด่น อืมไม่มีอะไรเด่น ฉะนั้นเริ่มมามันก็สร้าง trauma ให้ศัตรูได้ทันทีนะฉะนั้นมันใช้ตัว passive skill ติดตัวได้ทันทีเหมือนกันเอาไปไหนละอันเนี้ย เพราะเป็น Thief มันก็มีท่าสร้าง trauma อยู่แล้ว นี่ เอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอเพิ่งสังเกต อ๋อหกสิบห้า ห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดโอเคคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์งง อาชีพแรกคืออาชีพไปทางสายซามูไรเคนเซเนาะ ก็เน้นหลบหลีกพอหลบได้ก็เอา buff มาให้ตัวเองเนาะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี Critical Damage แล้วก็ Critical สายตีปกติเนาะไม่ได้ใช้ skill ท่านี้ อืม อันนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะจริงๆเพราะลองจากที่ลองใช้มาตัวมันบางอ่ะ มันหลบ skill ไม่ได้มันหลบโจมตีปกติได้อย่างเดียว สายที่สองเป็นสาย Stalker นะ อืม อืม เท่าไหร่วะ Stalker น่ะ ท่านี้เห็นใช้ใน พี วี พี บ่อยอยู่นะ ตัวท่านี้มันสามารถ Silent Active ก็คือ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถใช้ Active Skill ได้ใช่ไหม อืม ถ้าจะใช้อันเนี้ยใช้ ไอ้ถังระเบิดของตัวไซเบล่าของไซเบล่าสายอะไรหน้าที่มันวางกับระเบิดได้นะ จะดูนะ ถังระเบิดอ่ะ นี่ อันนี้ Silent Active เหมือนกันแถมเป็นกลุ่มอีกต่างหาก อันนี้เจ๋งกว่าเยอะเลย แถมตีเป็นกลุ่มให้ด้วย อืม ดังนั้นอาชีพนี้อย่าหาทำเนาะ ไม่ work หรอก แต่บัตรดัด Bloodlust นี่คือดูดเลือดนะใช่ป่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ Bloodlust คือยิ่ง เอช พี น้อยยิ่งโจมตีแรง นี่ไงเขาบอกอยู่ว่าถ้า เอช พี ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะโจมตีเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเลเวลสองนะ อืมอืม ก็ไม่เท่าไหร่หรอกจริง แถม พี วี พี Arena รอบหน้าจะมีการเพิ่ม เอช พี ให้กับผู้เล่นทุกคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเข้าไปใน Arena เนอะฉะนั้นอย่าหวัง one hit kill เลย ไม่น่าจะรอดนะ ยกเว้นเราจะได้ buff ของ เค ซี ในการหลบหลีกมาแล้วอะไรพวกเนี้ย แล้วค่อยใช้ skill ต่อเหรอ ก็อาจจะช่วยได้นะ อืม ก็อาจจะช่วยเร่ง damage ได้นะ ถ้าเกิดอาจจะ one hit ได้นะ มาดูสาย อ๋อ สายที่สามไปทาง Lancer ได้เลยนะ ก็คือกระโดดเหมือนกัน ต่อจากท่า Active Skill ติดตัวเนาะ ก็มีที่ท่านี้ skill trig ทั้งหลาย skill เอ่อที่มัน trig ของ ฝั่งตรงข้ามจะใช้งานไม่ได้จำนวนหนึ่ง turn เนาะโจมตีเป็นเส้นตรง เส้นตรงก็ก็ใช้ยากอยู่ <laughs> บางทีโดนตัวสะท้อนก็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 ตาย <laughs> เนาะ อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ สำหรับ Silent Trick ก็เหมือนเดิมถ้าเกิดจะใช้ Silent Trick ที่มัน ปลอดภัยจริงๆ ก็แนะนำไปตัวกลุ่มอาชีพนี้ Hunter อันนี้ ปึ้งบึงมี Silent Trick เหมือนกันเห็นไหม ท่าเดียวกันเลย ถ้าจะใช้เน้นปิด passive เอ้ยปิด ปิด trig ของศัตรูเนาะให้ใช้ตัวนี้ดีกว่า ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับชิสุ สาย Lancer นะ แต่อันนี้สิ นี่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  ทุกครั้งที่ตัวนี้โจมตีเนาะร้อย chance with unit attack มันจะ silence ศัตรูทันที สิ่งที่ดีคืออันนี้ฮะ ตีธรรมดาตีปกติก็ทำให้ศัตรูเป็นใบ้ในการ trigger เนาะ อันนี้ดีนะ เอาไว้ใช้กับพวกที่มันตีแล้วสะท้อนอะที่มันมี passive skill ป้องกันเพื่อนอย่างเงี้ย ก็จะไม่ trig นะ ถ้าเกิดโดนตัวนี้ตีอะ เน้น พี วี พี เลยแหละ Hit and Run สาม สามเหมือนกันเนาะ โอ้อย่าพึ่งนะ อันนี้ Hit and Run เป็น Passive Skill เหรอ Hit and Run สาม สามรอบ เดี๋ยวนะ แล้วอันนี้ล่ะ เนี่ย ถ้าใช้ท่านี้ Hit and Run ก็สามเหมือนกัน แล้วก็มีของท่านี้ Hit and Run อีกสาม มันจะบวกให้ไหม หมายถึงว่า เราใช้ท่ากระโดดไปนะ พอกระโดดเสร็จมันจะเดินต่อได้อีกสามรอบ แล้วถ้า passive อันนี้ทำงานเราก็เพิ่มได้อีกสามรอบสามช่องเหรอ ก็เป็นเดินได้หกช่องเลยเหรอ โอ้ เอาไว้ทำอะไรได้หลายๆอย่างนะ ถ้าเกิดมันมันรวมกันได้นะ ถ้าเกิดมันรวมกันได้นะ เออ เอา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  ไม่ธรรมดานะ น่าจะเดินไกลที่สุดนะ ในเกมถ้าเกิดใช้มันคู่ได้นะ หรือว่ามันนับเป็นหนึ่งก็คือสามรอบนับจากจุดกระโดด ฉะนั้น passive มันก็แค่ซับซ้อนกัน ไม่สามารถเพิ่มเป็นบวกหกได้ อาจจะบวกแค่สามนะ ถ้าบวกหกก็คือขี้โกงอ่ะ อืม อ่ะ ดูท่านี้หน่อย Mobilize นะ immobilize ศัตรูทำให้ศัตรูขยับไม่ได้หรอ อืม เฉยๆ อ่าเอาจริงคิดว่ามันจะว้าวกว่านี้นะตัวชิสุอะ ไม่ ไม่น่า <laughs> ไม่น่าเป็น variant เลยอะเอาจริงๆธรรมดาธรรมดาธรรมดาแบบธรรมดามาก ดีสุดก็คือถ้า passive อันนี้ ที่อนาคตคิดว่าถ้ามีตีบอสอะไรมันจะใช้ตัวนี้เป็นประโยชน์ได้ มันไม่เหมาะกับตัวเกมช่วงนี้นะน่าจะเป็นตัวที่มาช่วง late game มากกว่า อืม แอบแอบผิดหวังเบาๆแฮะ <laughs> แต่มันก็ต้องเปิดเพราะมันเป็นตัว limited เนาะคงไม่มาหรืออีกนานกว่าจะมา เปิดซะหน่อยเนาะ อืมต้องเปิดแหละนะเปิดเลย ถ้าไม่ limited ก็คือไม่เปิดนะตัวเดียวพูดเลย ธรรมดาเวอร์เป็น variant ซะเปล่า มันค่อนข้างครบแล้วกันใช้ได้หลายแบบแต่ว่าไม่ไม่สุดอ่ะมันมีตัวอื่น ที่มาแทนได้นะ แหมเติมตังโง่แปดร้อยกว่าบาทนั่นนะ ขอคิดดูก่อน ตัวไม่ได้ว้าวขนาดนั้นอ่ะ อย่างน้อยก็เปิดไว้ได้สักอันหนึ่งนะ ตัวเดียวก็พอ เผื่ออนาคตมีการปรับ skill แล้วมันแบบดีขึ้นมาอะไรเงี้ย หรืออาจอาวุธประจำตัวเงี้ย มีอาวุธประจำตัวแล้ว skill อัปเกรดอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะยี่สิบโลแล้วนะ <laughs> เพชรก็มีแค่หมื่นแปดนะ สู้ๆ เราตั้งสมาธินิดนึง มานะนะนะ ทวนเข็มเอามันให้หมุนทางนี้นี่หว่าเอาชิบหายละ ไม่ได้นะ เอ้ย มาเถอะ ตัวเดียวพอ เร็ว มานะมามา หมุน เร็วๆดิหมุนเร็วๆอุ้ยหมุนเร็วๆมาว่ะ หมุนเร็วๆมาว่ะตัวอะไรอะ มาลุ้นกันนะว่าจะใช่ชิสุไหม ให้เธอ
私たちは素晴らしき戦友になれる。
ไอเทนเธอดูเนื้อเกิน อ่ะอ่ะอ่ะ
そんな気がしています。
อุ้ยไม่เปลืองเพชร ขอบคุณครับ
バリアントの静雅です。
อ๋อลืมบอกข้อดีอย่างหนึ่งของชิสุคือมันเป็นธาตุแสง
剣術で私の上を行く者は新たさに。
ที่เหลือไม่มีละ
獅子姫ナタリア。
อุ้ย มาแล้วอะสามสิบโลอะ ให้เลทนะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไป รีวิวเนาะ อ่ะได้แล้วน่ะเดี๋ยวขอไปปั้นก่อนนะครับ นี่โคเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาดูดันกิจกรรมกันทีหลังนะเดี๋ยวเราผมขอไป จัดการตัวชิสุก่อนนะโอเคครับสวัสดีฮะ